คุณผู้ชมคะที่นี่นะคะเตะตาตั้งแต่ชื่อร้านเลยละค่ะ ดังนั้นเตะตาต้องไปก็เลยพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจที่ซ่อนอยู่ในร้านเฉาก๊วยเล็ก ๆ แห่งนี้ค่ะ เป็นร้านเล็ก ๆ ที่อัดแน่นไปด้วยเรื่องราวยาวนานกว่า100 ปี กับตำนานเฉาก๊วยที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น จากรุ่นยายสู่รุ่นแม่มาถึงรุ่นลูก ถือเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ที่ต่อยอดกิจการขายส่งเฉาก๊วยของบรรพบุรุษ ให้มีมูลค่า มีความน่าสนใจ เป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่ชื่อร้าน ดิฉันเป็นลูกคนทำเฉาก๊วย
อยากให้พอได้ยินปุ๊บเขารู้เลยว่าเราเป็นอะไรเรามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุนเดิมเราชอบในสายของร้านคาเฟ่เล็กๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บวกกับที่บ้านนะคะมีกิจการเฉาก๊วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนอยากลองเอามาทำในรูปแบบที่เราชอบที่เราสนใจให้มันดูแบบทันสมัยขึ้นรุ่นใหม่ขึ้นเข้าถึงคนกลุ่มวัยรุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นค่ะ เน้นความเป็นตัวเองมากกว่าค่ะคือถ้าเราชอบสิ่งไหนอะค่ะเราคิดว่าเราไปทางนั้นได้ง่ายกว่าแล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าความเป็นคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคนสมัยเนี้ยยุคมันเปลี่ยนไปแล้วยิ่งพอเราปรับเปลี่ยนนะคะเราคิดว่ามันสามารถทำให้คนกลุ่มคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเห็นเราได้ง่ายขึ้นมากกว่ากับลุคเดิมๆบางทีเขาอาจจะแบบเห็นมานานแล้วอะไรเงี้ยดูไม่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เมนูแนะนำก็เตะตาอร่อยชื่นใจกับการประยุกต์เฉาก๊วย ให้เข้ากับส่วนผสมต่างๆ อย่างลงตัว อย่างเมนูเฉาก๊วยลำไยโบราณ ที่เป็นเมนูยอดฮิต ใส่เฉาก๊วยมากับผลลำไยแน่นๆ ราดน้ำตาลอ้อย เสิร์ฟพร้อมกับน้ำแข็ง ชื่นใจไม่หวานจนเกินไป และยังมีอีกหลายเมนูให้เลือกทั้งชาและกาแฟโบราณ ที่มีความเข้มมันเข้ากับเนื้อเฉาก๊วยอย่างดี เอาละค่ะ เราไปย้อนรอยตำนานเฉาก๊วยตัวเอกของเรื่องที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษกันค่ะ
ตั้งแต่สมัยแม่แกมาจากเมืองจีน แก มาจากเมืองจีนแล้วแกก็ ตอนแรกแกก็ทำไปเรื่อยทำอย่างอื่นทำอะไรอ่ะ พอผลสุดท้ายก็มาทำเฉาก๊วย แรกๆก็ขายไม่ค่อยดีหรอก ก็ทำไปขายไปก็เตียสมัยเตียก็ แกเข็นรถขาย ทำเป็นถ้วยๆแล้วเสร็จแล้วทีหลังก็ ลูกค้าก็เยอะขึ้นก็ทำส่งตอนที่แม่ทำอยู่ก็ช่วยแม่ทำ คือจะเรียนแม่ก็บอกไม่ต้องเรียนแล้ว <laughs> ให้มาช่วยทำ ก็ เลยต้องทำจนกว่าแม่ก็ทำไม่ไหวก็เลยมาทำต่อ ก็คือตอนแรกก็แม่ก็ทำก็ กวนกับมือเป็นปี๊บ พอเสร็จแล้ว ทีหลังเราก็คิด คือคิดมาที่ว่าเราจะต้อง มาทำเครื่องอ่ะ ก็ดีใจค่ะ <laughs> ก็ภูมิใจที่ลูกสาวขายดีขายได้ด้วย นั่นแหละ แล้วต่อไปก็ลูกสาวก็ต้องรับแทนต่อ ทำพวกนี้ต่อ นั่นแหละ ตอนนี้ก็ยัง <laughs> ทำไม่ทันอยู่ <laughs> ทำไม่ทันขายทางโน้นก็ยัง ขายดีมากอยู่
แม่สุมนาเป็นทายาทรุ่นที่ 2 เริ่มทำตั้งแต่เด็กจนตอนนี้อายุ 70 กว่าปีแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่เฉาก๊วยกิโลกรัมละ 2 บาท จนตอนนี้กิโลกรัมละ 35 บาท มีการพัฒนากระบวนการผลิตให้ทันสมัย ผ่อนแรงและได้ปริมาณเพิ่มมากขึ้น สำหรับผู้สนใจไปอุดหนุนได้ทั้งเฉาก๊วยขายส่ง ร้านเฉาก๊วยเจ๊เงาะของแม่สุมนา หรือเฉาก๊วยสไตล์ฟิวชั่นหลากหลายเมนู ที่ร้านดิฉันเป็นลูกคนทำเฉาก๊วย ซึ่งตั้งอยู่ติดกันเลยล่ะค่ะ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที